สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับช่วง Music Me Review อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมแบงค์และก็เจ้า Casio CT-S one นะครับ อันนี้ก็มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันนะครับ ก็เป็นเปียโนขนาด หกสิบเอ็ด คีย์เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ หรือว่าคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ อย่างเช่นอยู่ในคอนโดอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามีขนาดที่กระทัดรัดนะครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่เล็กเลย แล้วก็นะครับเจ้า Casio CT-S1 นะครับ ก็จะมีลำโพงในตัวด้วยนะครับแถมยังมี Port เชื่อมต่อหูฟังอีกด้วย สามารถเสียบหูฟังโทรศัพท์ของเราได้เลย จะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่นนะครับ สมมุติเวลาอยู่ในคอนโดอย่างเงี้ยอยากซ้อมเบาๆก็เสียบหูฟังได้เลย แล้วก็เจ้า Casio CT-S1 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสี สาม สีด้วยกัน ก็จะมีสีแดง สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ ที่ผมเอามารีวิวนี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีสีดำอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นสีตัวอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันวัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าเกรดใช้ได้เลย เกรดดีเลย รู้สึกว่าไม่ก้องแก๊งนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบาครับ เด็กถือได้ง่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูกับตัวนี้แล้วกัน อึ๊บ ตรงนี้นะครับ สามารถใส่ถ่านได้เป็นถ่าน สอง เอ หก ก้อนนะครับ สามารถใส่แล้วก็เล่นได้เลย ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็จะมีที่มือจับนะครับ นี่ตรงนี้สำหรับถือพกพาได้ มือจับนะครับ ตรงนี้พกพาได้ง่ายมากน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่มแบบเรียบง่าย กดปุ๊บมาปั๊บใช้งานง่ายมากครับ แล้วก็จะมีเป็นลำโพงนะครับ ก็จะมีเป็นผ้าปิดตรงนี้นะครับ ให้ความรู้สึกที่พรีเมียมมาก แล้วก็เสียงลำโพงเนี่ย ผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูปุ่มฟังก์ชันเบื้องต้นกันบ้างนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเจ้าตัวนี้ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะครับ ไว้สำหรับกดคีย์ลัดต่างๆ ในเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถสั่งงานได้หลายอย่างด้วยกัน สามารถดูได้ที่คู่มือนะครับ ว่าต้องกดตัวไหนจะเป็นอะไรบ้าง ก็จะมีปุ่ม Surround ปุ่ม Record นะครับ สามารถ Record ได้ถึง สี่หมื่น โน้ตเลย Record เพื่อเอามาฟังทีหลังได้ด้วย Metoronome นะครับ ปรับช้าเร็วได้หมดเลย แล้วก็จะมีเป็น Demo Song ด้วย ที่เหลือปุ่มทางด้านตรงกลางเนี่ยครับ แถบนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเสียงนะครับ ก็จะมีเป็นเสียงเปียโน E เปียโน E เปียโนสอง ออร์แกน คีย์บอร์ด synth แล้วก็ Other นะครับ ก็จะเป็นเสียงอื่นๆนะครับ แต่ละเสียงเนี่ยสามารถปรับ tone variation ได้นะครับ ทั้งหมด ห้า โทนด้วยกัน ก็จะมี Standard Advanced Modern Vintage แล้วก็ Tone Memory นะครับ Tone Memory ก็คือน่าจะเป็น save เหมือนจะเป็น save ได้นะครับสำหรับโทน เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดูดีกว่า เสียงแรกนะครับ เปียโนเบอร์หนึ่งเลย เป็นไงบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าสัมผัสคีย์เนี่ยผมเซอร์ไพรส์มาก คือเทียบได้กับรุ่นพี่ของมันเลยนะครับ พวกเปียโนไฟฟ้านะครับ เป็นผิวสัมผัสด้านแล้วก็มี dynamic ที่ดีใช้ได้เลยนะครับ เซอร์ไพรส์มาก อ่ะ เรามาดูเสียง e piano กันบ้างดีกว่า เสียงนี้ก็จะเป็นเสียงแบบ neo soul เขาเล่นกันนะครับ พวก อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างนี้นะครับ เราฟังเสียงดูกัน ประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันสามารถเลือกโทนได้นะครับ กดตรงนี้อ่ะลองเปลี่ยนไปที่ Advanced กดหนึ่งทีนะครับ โอเค เรามาดูเสียงอื่นกันบ้างนะครับ ลองเป็นออร์แกนดูเลยแล้วกัน โอ้ เสียงบาดดีมาก ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าปุ่มฟังก์ชันตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง หลักๆนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มลด Octave ได้ แล้วก็ Transpose Key ได้ด้วย ซึ่งโอ้ใช้ได้เลยครับ กับคีย์บอร์ดเริ่มต้นอย่างนี้ เรามาดูกันดีกว่า เอาเริ่มจากเป็นเพิ่มลด Octave ก่อนดีกว่า ก็คือเราต้องกดฟังก์ชันตรงนี้ค้างไว้ก่อน แล้วก็ มากดตรง C sharp กับ D sharp ที่สองของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ นี่นะครับตำแหน่งนี้เลย D sharp ก็จะเป็นการเพิ่ม octave นะครับ ถ้ากด C sharp ก็จะเป็นการลด octave down ลง สามารถเพิ่มได้สูงสุดอย่างละสามนะครับแต่เรามาดูกันดีกว่า อันนี้คือ octave ธรรมดาก่อน อ่ะคราวนี้ลองลดหนึ่ง octave นะครับ คราวนี้ลองเพิ่ม octave ดูบ้าง ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับ octave คราวนี้เรามาดู transpose กันบ้างนะครับ การ transpose ก็จะกด สอง ปุ่มนี้นะครับ เป็น F sharp กับ G sharp ตรงนี้นะครับ โดยการ transpose เนี่ยนะครับ เราก็ต้องกดฟังก์ชันค้างไว้ ลักษณะคล้ายๆกดเปลี่ยน octave นะครับ แค่เราเปลี่ยนคีย์ที่สั่งการ ก็จะมี F sharp กับ G sharp ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆกันกับที่เปลี่ยน octave นะครับ จะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ กด G sharp เพื่อเพิ่มครึ่งเสียงนะครับ หรือหนึ่งเซมิโทน กด F sharp เพื่อลดหนึ่งเซมิโทนหรือว่าหนึ่งครึ่งเสียงนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ สมมุติเราเจอเพลงที่มันต้อง drop key นะครับ เราก็กด drop ได้เลย โดยการกดฟังก์ชันค้าง แล้วก็กดปุ่ม F sharp ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นฟังก์ชันในการผสมเสียงนะครับ ในการเปิดฟังก์ชันนี้ก็ต้องรู้คีย์ลัดของเสียงแต่ละเสียงก่อน ซึ่งเรามาลองเช็คดูได้ถ้ากด Tone Variation ค้างไว้นะครับ กดเช็คเสียงได้ ก็จะมีเสียงในแต่ละคีย์นะครับ ก็จะมีเสียงไม่ซ้ำกันเลย เดี๋ยวผมจะลองทดสอบผสมเสียงให้ดูหนึ่งเสียงนะครับ ก็จะเป็นคลาสสิกเลยกันเป็นเปียโนกับสตริง เดี๋ยวเรามากดเลือกเสียงแรกก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นเสียงเปียโนปุ๊บตรงนี้ แล้วกดฟังก์ชันค้างไว้ กดที่ตัว C ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดฟังก์ชันการผสมเสียง ฟังก์ชันกดค้างไว้นะครับ กด E ตรงนี้ เพื่อเลือกเสียงเป็นเปียโน แล้วก็ F sharp ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกเสียงสตริง ทีนี้ก็จะผสมกันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สำหรับฟังก์ชันผสมเสียงเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถปรับความดังเบาของแต่ละเสียงได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดู Port การเชื่อมต่อกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมี pedal audio in แล้วก็ audio out นะครับ หรือว่าเสียบเป็นหูฟังก็ได้ ตรงนี้เป็น สามจุดห้า ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น power ต่อมานะครับ ก็จะเป็น Port ยู เอส บี นะครับทั้งหมด สอง Port นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Chordana ได้เลยนะครับ เพื่อใช้งานร่วมกับ Casio CT-S1 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราทำรีวิวแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่ข้างบนนี้นะครับ สรุปนะครับผมเจ้า Casio CT-S1 ตัวนี้นะครับ เหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นหัดเล่นดนตรีนะครับ ซึ่งอยากได้ที่คีย์บอร์ดที่ไม่ใหญ่เทอะทะมาก แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ แถมสามารถเสียบหูฟังได้ด้วยนะครับ จากที่ผมได้ทดสอบรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดเริ่มต้นที่เกินราคาไปมากเลย เพราะว่า feel การเล่นเนี่ยเป็นน้องๆแบบเปียโนไฟฟ้าตัวใหญ่ได้เลยนะครับ ซึ่งให้สัมผัสที่ดีเกินราคาอย่างนี้ด้วยราคาขนาดนี้แล้วก็ฟังก์ชันที่ครบจัดเต็มขนาดนี้วัสดุก็ดีนะครับลำโพงดีนี่ผมว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับช่วงราคานี้นะครับ เจ้า Casio CT-S1 ตัวนี้ก็ฝากไว้ในใจทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็เสียงที่มีมาให้มากมายนะครับ สามารถปรับได้ละเอียดมากๆเลย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเจ้า Casio CT-S1 ตัวนี้นะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท music me shop ดอท คอม นะครับ หรือว่ารายละเอียดด้านนี้เลย ชุบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมแบงค์นะครับ กับช่วง Music Me Review วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ